คลิปนี้นะครับก็มีการ spoil เรื่องราวบางส่วนของซีรีส์ What If นะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับสวัสดีชาว Akara Channel นะครับคลิปนี้ครับคุยกันหลังดูซีรีส์ What If ตอนที่ สอง ครับพูดถึงเรื่องราวของทีชาร่านะฮะที่กลายมาเป็น Star Lord ในความจริงทางเลือกอีกโลกหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยยอนดูเนี่ยใช้ลูกน้องให้ไปจับตัว peter quill ครับแต่แล้วครับเขาจับตัวผิดคนครับกลายมาเป็นทีชาร่านะฮะแล้วก็เรื่องราวก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากไทม์ไลน์หลักของ MCU ด้วยนั่นเองครับซึ่งก็ทำให้ทีชาร่านั้นกลายเป็น star lord ไปโดยปริยายนะฮะรวมถึงการที่เขาทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็นโรบินฮูดในโลกของเขานั่นเองครับตัวละครที่เราเห็นในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีอะไรที่เหนือความคาดหมายอย่างมากเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเด็ดๆเลยนะฮะก็คือธานอสฮะที่ทีชาร่าเนี่ยได้เปลี่ยนมุมมองเขาให้เกิดการล้างเผ่าพันธุ์ของครึ่งหนึ่งจักรวาลใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยใช้เหตุผลแล้วก็การจัดสรรทรัพยากรแบบใหม่นะฮะพูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนความคิดธานอสจากที่ต้องการดีดนิ้วเพื่อลบทุกสิ่งออกจากจักรวาลไปครึ่งหนึ่งนะฮะให้ทรัพยากรมันจัดสรรเพียงพอแต่ทีชาร่าก็ได้แนะนำเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรใหม่ทำให้เหตุการณ์การดีดนิ้วของธานอสไม่เกิดขึ้นนั่นเองครับรวมถึงเราได้เห็นเนบิวล่าแบบสวยเช้งกระเดะฮะมีผมขึ้นมานะฮะแล้วก็ยังเป็นลูกบุญธรรมของธานอสเช่นเดิมครับเรื่องราวมีการเปลี่ยนฝั่งตัวละครนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Ravengers เองนะฮะที่มีธานอสร่วมทีมภารกิจอยู่ในนี้ด้วยนะครับรวมถึงตัวร้ายในเรื่องนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็น The Collector ครับที่รวบรวมคนสัตว์สิ่งของและก็ไอเทมต่างๆทั่วจักรวาลมารวมที่เขานะครับเราก็ได้เห็นเขาสวมหมวกเขาของเฮล่าและก็อาวุธของ Dark Elf นะฮะเอามาใช้ในการต่อสู้กับทีชาร่านั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยกลุ่ม Black Order ก็ไม่ได้เป็นพวกเดียวกับธานอสเหมือนในไทม์ไลน์หลักครับซึ่ง Black Order เนี่ยก็ได้ทำงานให้กับ The Collector นั่นเองนะฮะและก็ได้มีการต่อสู้กับธานอสด้วยเช่นกันครับดูเหมือนว่าเรื่องราวจะมีการผสมผสาน match กันระหว่าง Wakanda กับ Guardian of the Galaxy นะฮะแล้วก็เปิดเรื่องมาที่เราเห็น Star-Lord ทีชาร่าไปล่าลูก orb นั่นเองนะฮะแล้วก็ไปเจอกับกองกำลังทหารของโรแนนนั่นเองนะฮะซึ่งเราก็จะเห็นคอนเซปต์ของยอนดูก็คือมีการผิวปากแล้วก็ปล่อยอาวุธเหมือนลูกธนูพิฆาตออกมาใส่กองกำลังทหารของโรแนนนั่นเองครับจริงๆเรื่องราวมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากไทม์ไลน์หลากหลายประเด็นด้วยกันนะฮะอันนี้อัคราก็อยากให้ทุกคนไปดูครับโดยรวมแล้วเนี่ยเราจะเห็นการคู่ขนานไปกับจักรวาลหลักในบางประเด็นได้หลายประเด็นมากๆเลยทีเดียวครับตัวละครอื่นๆที่เห็นนะฮะก็คือ Howard the Duck แล้วก็แก๊งของ Ravengers ต่างๆที่มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับโดยตอนท้ายเนี่ยก็ยังมีการพูดถึง Ego พ่อของ peter quill ครับที่เขาเนี่ยได้ลงมาหาลูกชายตัวเองนะฮะที่กำลังทำงานอยู่ในร้าน Dairy Queen นั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครจำได้นะฮะก็คือ Guardian of the Galaxy Volume ทูเนี่ยเราก็จะเห็นร้าน Dairy Queen เหมือนกับในไทม์ไลน์หลักด้วยเช่นกันครับซึ่งในไทม์ไลน์นี้เนี่ย peter quill ก็ยังเป็นลูกชายของ Ego อยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับเพียงแต่ peter quill ไม่ได้เป็น star lord เท่านั้นเองครับรวมถึงไอเทมอีกอันหนึ่งที่มีการพูดถึงในตอนนี้ก็คือถ่านแห่งปฐมกาลฮะเป็นลักษณะเป็นถ่านเพลิงแห่งปฐมกาลที่ พูดถึงกันนะฮะรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวอัครจะมาพูดให้ฟังกันในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับก็เป็นว่าคลิปนี้นะครับอัครก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยไปดูซีรีส์ What If ตอนที่ สอง นี้ครับเรื่องราวกระชับฉับไวเหมือนเดิมนะฮะใครที่เป็นแฟน Marvel ก็จะเข้าใจเนื้อเรื่องได้ดีครับแต่ใครที่ไม่เคยดู Marvel มาก่อนโดยเฉพาะ Guardians of the Galaxy ทั้งสองภาคแล้วก็ Wakanda เนี่ยก็อาจจะมีความงงๆเล็กน้อยนะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็สามารถไปย้อนดูได้ที่ Disney Plus Hotstar นั่นเองครับก็เป็นว่าคลิปนี้นะครับ Akara Channel มาพูดคุยเล็กๆน้อยๆครับใครจะแตกประเด็นอื่นๆเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวอัครจะทำคลิป Easter Egg ให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ